สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูการปลูกข้าวญี่ปุ่นในบ่อปูนซีเมนต์นะครับ เป็นบ่อขนาด 80 เซนติเมตรนะครับ ที่ผมได้ทำการ เทพื้นแล้วก็ ใส่ดินผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็หมักพวกเศษไม้เศษใบไม้แล้วก็ปุ๋ยคอกเอาไว้นะครับ เมื่อได้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเอาข้าวลงมาปลูกนะครับ ข้าวที่ ผมได้ทำการปลูกในครั้งนี้นะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นที่ซื้อมานะครับ ประมาณ 200 เมล็ด นะฮะเราทำการเพาะกล้า ประมาณ 1 เดือนนะฮะเราก็จะมาทำการลง ปลูกในบ่อซีเมนต์นะทดลองนะครับ การทดลองครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าการปลูกแบบนี้นะฮะการเจริญเติบโตแล้วก็การให้ผลผลิตนะฮะจะ ดีหรือเปล่านะครับ นี่ครับใส่น้ำลงไปเพียงเล็กน้อยนะครับ ผมไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะครับคุณผู้ชมนะครับ ดินที่ใช้ก็เป็นหน้าดินปกติธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันกับปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่เยอะนะฮะ ที่ขาวๆอยู่นะฮะจะมีปูนขาวด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการย้ายปลูกนะครับ ในกระถางดินเผาแบบนี้ด้วยนะฮะอันนี้เป็น กล้าที่เราได้ลงปลูกนะประมาณ 1 เดือนแล้วนะครับนี่อันนี้ปลูกก่อนนะครับ ก็ ในกระถางจะเป็นแกลบหมักขี้หมูเก่านะครับเขาเริ่มจะแตกกอแล้วนะ อันนี้ก็ใส่ไปแค่2ต้นนะครับคุณผู้ชม ไม่เยอะครับ นี่ก็มีน้ำขังนะเริ่มจะ มี ต้นเล็กๆนะครับ เริ่มแตกกอมานะก็ไม่ได้ปลูกเยอะนะฮะลองทดสอบดูแบบ2แบบนะครับ ใส่กระถางดินเผาแล้วก็ ปลูกแบบ ใส่ในบ่อซีเมนต์นะครับ ขนาดความกว้างนะครับ ผมหาได้ประมาณ 80 เซนติเมตรนะถ้าคุณผู้ชมอยากปลูก นะครับ ถ้าหาได้ กว้างกว่านี้ก็ ลองทดสอบปลูกได้นะครับ นี่นะครับมีน้ำขังด้วยนะแต่ จะไม่ ให้ขังเยอะนะครับในช่วงเขาแตกกอนะเราจะยังไม่ได้ใส่อะไรผมใส่แค่ ปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักแบบขี้หมูนะครับ ส่วนบ่อนี้นะครับ ผมจะปล่อยให้น้ำแห้งลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยทำการ เติมน้ำลงไปนะเพื่อที่จะให้เขาแตกกอได้ดีนะฮะ ส่วนนะการปักดำ ผมจะไม่ให้ ห่างจนเกินไปนะฮะก็ใส่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ นะฮะ ใส่ประมาณ3ต้นนะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับเขียวงาม นะฮะ ยังไม่ได้ หลายวันนะครับเพิ่งลงปลูกได้ประมาณ 2-3 วันนะเขาก็เลย ดูยังไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับช่วงนี้นะ เราตั้งไว้กลางแจ้งนะครับให้เขาโดนแดดทั้งวันเลยนะครับประมาณนี้นะยังไม่ได้ใส่อะไรนะครับมีแค่ เศษใบไม้นะครับกับปุ๋ยคอกเพียงเล็กน้อยนะครับ ส่วนการทดลองการปลูกในกระถางนะครับผมได้ทดลองปลูกมาแล้วครั้งหนึ่งแต่เป็นข้าว เหนียวนะพันธุ์ข้าวเหนียวปกตินะครับบ้านเราผมก็ได้ทำการปลูกนะครับผลผลิตที่ได้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับในการแตกกอนะครับการเจริญเติบโตนะฮะก็ ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราสามารถควบคุมนะครับ น้ำนะและ ธาตุอาหารได้นะครับเราจะต้องการใส่แบบไหนก็ ใส่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะพวกฮอร์โมนต่างๆนะหรือจะเป็น พวก ปุ๋ยหมักต่างๆนะทดลองเราก็สามารถปลูกในวัสดุนะครับเป็นกระถางนะครับเป็นบ่อซีเมนต์นะครับหรืออะไรก็ได้นะที่สามารถขังน้ำได้นะคุณผู้ชมเอามาทดลองได้นะครับเราจะสามารถดูการเปลี่ยนแปลงนะครับการพัฒนาการของข้าวที่ เราจะปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็น พันธุ์ญี่ปุ่นนะพันธุ์ไทยนะครับหรือจะเป็นข้าวสีต่างๆนะฮะก็สามารถเอามาปลูกแบบนี้ได้นะครับ การทดลองในครั้งนี้นะครับอยากจะดูว่านะถ้าเราทำการ ปลูกใน วงบ่อที่จำกัดแล้วก็การ ที่เราดูแลนะครับตามที่ เราต้องการนะผลผลิตออกมานะฮะจะเป็นแบบไหนนะครับก็เลย เกิดการนะหาบ่อซีเมนต์นะครับ แล้วก็กระถางนะฮะมาทำการปลูกได้นะฮะ นี่ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนะครับลองดูนะครับใครที่มีพื้นที่ว่างๆนะครับก็สามารถเอามาลองปลูก ในกระถางนะครับหรือปลูกในภาชนะลองดูนะครับ ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับในคลิปต่อไปนะครับถึงการพัฒนาการ การปลูกข้าวในวงบ่อซีเมนต์แบบนี้นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ